สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างจ้าเราหวานใจ MewGulf หวังว่าทุกคนจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยกันเนาะอ่ะวันนี้จะพาทุกคนไปพบกับเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะ สำหรับ MewGulf เออจริงๆ ช่วงเนี้ย หลายไม่ใช่แค่ช่วงนี้ดิ หลังๆมา เออมีหลายคนถามเรามาตลอดเลยว่า MewGulf เขา ยังไงคะตกลงว่าเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบทุกคนจะมีข้อกังขาข้อสงสัยภายในจิตใจว่าเออทำไมช่วงนี้ MewGulf ไม่มีงานด้วยกันเลยทำไมอย่างนู่นทำไมอย่างนี้คิดถึงโมเมนต์คิดถึง MewGulf ที่เขาอยู่ด้วยกันอยากให้แบบ อยากเห็นไลฟ์แบบเมื่อก่อนหรืออะไรยังไงหลากหลายคำถามมากถามเรามาเยอะมากจริงๆเราก็แบบ ได้แต่บอกว่าเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัว MewGulf นะคะว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ คือ เราไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นความเชื่อใจส่วนตัวของเราอะนะที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ สิ่งนี้จะเป็น สิ่งหนึ่งที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เอออยากจะบอกทุกคนว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจเขาแบบ คือไม่มีอะไรมาลบล้างได้อีกแล้วจริงๆนั่นก็คือ น้องกระต่ายเจ้าชายเจ้าหญิงนั่นเองทุกคน เอ่อถ้าจะบอกว่า ทำไมต้องเป็นกระต่ายเออ อันนี้ต้องถามน้องกัฟว่าทำไมต้องเป็นกระต่าย <laughs> เพราะว่าน้องกัฟเป็นคนซื้อก่อนใช่ไหมอ่า เอ่อถ้าพูดแบบไม่ชิปเราคิดว่าอาจจะเริ่มมาจากการเล่นมุกพระจันทร์ของพี่มิวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้ว เฮ้ยไม่รู้สิแต่กราฟอะจะชอบบอกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรไม่คิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตัวเองไปซื้อกระต่ายให้พี่เขาอะแล้วแบบกระต่ายกับดวงจันทร์มันก็ค่อนข้างจะลิงก์กันอยู่ใช่ไหมเออ <coughs> เสียงแหบแล้ว นั่นแหละแล้วเราก็จะบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้แล้วก็เชื่อใจ MewGulf มาก มาแบบ มาแบบไม่มีข้อกังขาอะไรใดๆเลยซึ่งเอาจริงๆช่วงแรกๆอ่ะเราก็ มีสงสัยแบบทุกคนนั่นแหละว่าเฮ้ยถ้าซีรีส์จบทุกอย่างก็คือจะจบใช่ไหมหรือเขาจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วจะไม่ได้แบบ เออกันอีกแล้วเลยมันต้องมีบ้างที่ต้องคิดแต่ว่าเราก็จะพยายามหาเหตุผล ไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่พยายามหาเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะเอาพี่มิวเป็นไอดอลหาเหตุผลให้กับทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไมความน่าจะเป็นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเออและเนี่ยน้องกระต่ายก็คือเหตุผลของเราที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนดีกว่าเนาะที่มงที่มาอะไร story กับน้องบันนี่เนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยรายละเอียดความรู้สึกเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับน้องกระต่ายนี้กันดีกว่าในท้ายคลิปนะจ๊ะอย่าลืมดูกันจนจบนะแล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าไปเลย The Bunny Story อ่าวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา ปีที่แล้วเนาะ อ่าเริ่มจากน้องกราฟเนี่ยไปเก็บโปรเจกต์มาโปรเจกต์ของพี่บี้
วันนี้เราก็ไปเก็บมาครบทุกป้ายแล้วนะครับ ที่หลงเหลืออยู่ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ร่วมใจช่วยกันทำป้ายโปรเจกต์ให้ผมแล้วก็พี่มิวขึ้นมานะครับ ยังไงก็อยากให้พี่ๆ support ผมและก็พี่มิวต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม อ่าในวันเดียวกันพี่มิวมี Charity Concert ใช่ไหมเป็นคอนเสิร์ตการกุศล รู้สึกตอนนั้นจะเป็นเออใช่ไหม เป็น performance แรกของพี่มิวด้วยเออเอาสิ อ่า อวดไงมีความขี้อวด เอาจริงตอนแรกก็ลุ้นอยู่นะว่าเฮ้ยกัฟอะมันมันอัพไอจีก่อนใช่ไหมว่าซื้อกระต่ายเนี่ยมาเออจะให้พี่มิวทีเนี้ยแล้วเราก็ลุ้นว่าเฮ้ยกัฟจะไปให้เองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคือตอนนั้นลุ้นกันมากตกลงว่า น่าจะมีการส่งไปมากกว่ากัฟไม่ได้ไปเองแต่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจอยู่เนาะว่าแบบเออเขาไม่ถ่ายให้เราเห็นหรือเปล่าอะไรยังไงก็น่ารัก น่ารักจริงๆน่ารักแบบมาก
ทำไมทำไมพี่กัฟถึงเลือกซื้อตุ๊ก
ๆอ่าอันนี้เป็นไลฟ์ของไฮยิน
ตาเจ้าชายกระต่ายให้พี่มิวอะคะ
เออทำไมครับ
ก็ ไม่รู้ไงผม เป็นคนไม่ค่อย คิดอะไรเยอะเท่าไหร่ <laughs> เห็นมันน่ารักผมก็เลยซื้อก็แค่
เอา
นี่ขนาด
นั้น
อ๋
คิดไม่เยอะนะ
อืมอืม
อ
จริงๆมันเป็นตุ๊กตาคู่ใช่ป่ะมันจะต้องมีเจ้าหญิงด้วยใช่ป่ะ
อืม อ่าใช่ต้องรอต้องรอเจ้าหญิง
อืม
พี่มิวพี่กัฟรอเจ้าหญิงอยู่
เออ
<laughs> อยากได้เหรอครับ
<laughs> อ่าแล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่พี่มิวครับ
แล้วพี่ต้องไปหาซื้อที่ไหนครับ
อืม <laughs> ตีเนียนตีเนียนว่าแบบต้องไปหาซื้อที่ไหนอืม เนี่ย แล้วของมันหมดไปแล้วด้วยคือแฟนๆคือช็อกมากว่ากัฟไปเอามาจากไหนไปหาเจอได้ยังไง หมดไปแล้วหมดไปแล้วด้วย ได้ยังไง and then on สี่ July สี่ July ใช่ไหมเออ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สี่ July เกิดอะไรขึ้น
ตัวเองให้ตัวเอง
อ่ะ อันนี้เป็นไลฟ์ของกานิเย่ใช่ปะอ๋อ คลิปนี้เคยดูแล้ว ทุกคนเคยดูแหละ เป็น เอ่อ คลิปเสียงของ Lucky Fan นะ ที่เขาแบบ ได้ไป ถามไถ่ถึงน้องกระต่ายมา
ตุ๊กตา
ทำไมนะ
ก็อยากให้มันน่ารักดีอ่ะ ก็น่ารักเฉยๆอ่ะ
แล้ววันนี้คือวันนี้
จริงๆมีเจ้าหญิงครับ
เนี่ย จริงๆมันมีเจ้าหญิงครับ กับคือ รู้กับมีข้อมูลว่า มันเป็นตุ๊กตาคู่ เธอ
ไม่ไม่ได้ซื้อเจ้าหญิงส่งส่งไปแต่เจ้าชาย
ทำไมเราไม่ซื้อมาเป็นคู่ล่ะคะ
คือตอน
แล้วเสียงเสียงกัฟกับเสียง Lucky Fan นี่แบบ
ไม่ไม่ได้ซื้อเจ้าหญิงส่งส่งไปแต่เจ้าชาย
ทำไมเราไม่ซื้อมาเป็นคู่ล่ะคะ
คือตอนนั้นเราไปเก็บโปรเจกต์พอดี แล้วพอพี่เขากำลังจะขึ้นเวทีเราก็เลยซื้อแล้วก็ส่ง
อ่า
เทอร์มินอลครับ
อ่าโอเคทุกคน
รอเจ้าหญิงอยู่นะครับ
ฉันคือแบบ น้อง
เทอร์มินอลครับ
รอเจ้าหญิงอยู่นะครับ
โอเคทุกคน
รอเจ้าหญิงอยู่นะครับ
ก็ขออย่างนี้เลย
รอกระต่ายเจ้าหญิงอยู่
ก็ขออย่างนี้เลย
ขออย่างนี้เลยเหรอ อ่ะจนลืมไปแล้วจนทุกคนลืมไปแล้ว <laughs> จนกระทั่ง เป็นงานรับปริญญาที่ เหมือนงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานขอขอขอแต่งงานเลยว่ายังไง ชุดขาวทีมงานใส่ชุดขาวมีโป้งป้ายแบนเนอร์ ใดๆ มีการจัดทรงเสื้อเล็กน้อย โอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย แล้วคือดูดูทีมงานนะ คือแบบทุกคนแต่งตัวเนี้ยบมาก ธีมเดียวกันโทนเดียวกัน ป้ายเป็นสีชมพู ฉันจะบ้าตาย มีการให้คิวให้โก้ยตายแล้ว มันใช่ไหมนี่ <laughs> อันเนี้ยคือมีคนที่ไปมาแล้วก็แบบมาเล่าให้ฟังอยู่ว่า ช่วงก่อนหน้านี้กัฟคือจะดูเหนื่อยมากใช่ป่ะ แต่พอพี่มิวมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยยายเด็กถ้ามันตื่นเต้นจริงๆมันดีใจจะแบบตึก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 เนี้ย <laughs> น่ารัก
เลิกงอนได้แล้วเดี๋ยวก็ อืม
อืมอืม
เป็นไรครับ เอาไว้เป็นตัวเอง
เป็นไรครับ
ง่วงต่อไปง่วง ง่วงเหรอครับสรุปไม่ได้งอนใช่ไหม
งอนก็ได้งอน
น้องงอนเรื่องอะไรอะครับ
ก็พี่อะมาช้า
อ๋อ พี่มาช้า
ก็เมื่อเช้าพี่ติดงานอ่ะขอโทษด้วยนะครับ
เอาเขินเขิน
แอบ
เป็นคนหายโกรธง่าย
หายโกรธง่าย อ่ะ วันนี้พี่เอาของมาให้น้องด้วยนะ
จังหวะมองตาคือแบบ ตายไปเลยตายไปเลย มองตาหวานฉ่ำ อืม
นี่ครับตั้งใจหามาให้เลยนะ
ขอบคุณนะครับ โอ้ยต้องมีแฟนคลับไปแก้บนไหมครับเนี่ย
อืม อุ้ยแล้วดูเขามองน้องดิ เมื่อกี้จังหวะมองน้องคือแบบ อืม อืม เด็กคือยิ้มแป้นมาก ดูดิดูดิอืม
ใช่วันนี้ก็ไม่ได้พามาคนเดียว
แล้วดูเขาเลือกรูปนะแหม เนี่ยฉันชอบรูปนี้มากที่สุดเลยอะ คือแบบเป็นเป็นน้องน้อยอะเป็นยายตะเล็กอะแล้วแบบ ยืนห่อไหล่แล้วก็ถือตุ๊กตา น่ารัก ตั้งไว้บนตักไม่ห่างตัวจ้า
มามา มามากอดก่อน โอเค สวัสดีครับทุกคน
ดูดิคือแบบ สีหน้าแบบโคตรมีความสุขอะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนดูแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือความสุขของทั้งคู่จริงๆ รอยยิ้มที่ออกมาคือมันจริงใจมาก สิ่งที่มันส่งผ่านออกมาจากทางแววตานี่มันแบบ อืม แล้วยิ่งภาษากายอ่ะทุกคนมัน มัน เฮ้ย มัน มัน มันโกหกไม่ได้อ่ะ ใน ใน ในตอนนั้นนะ โดยเฉพาะแววตาของทั้งคู่คือมันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ เอ้ย เนี่ยแหละคือความสุขของเรา คือ คุณคือความรักของฉันจริงๆ ทั้งสองคนนะ แล้วก็ สิ่งที่เราคิดว่า ถ้าใครที่รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกว่า เอ๊ะ อะ เอ๊ะ อะ ช่วงนี้ทำไม MewGulf เขาไม่ทำงานด้วยกันคะพี่ ช่วงนี้เขาทะเลาะกันหรือเปล่า หรือยังไงเขาไม่ได้รักกันแล้ว หรือว่าที่ผ่านมามันอะไรยังไงกันคะ ทุกคนมีคำถามแบบนี้มากมายอยู่ในหัว แล้วก็ส่งมาถึงดิฉันนะคะ <laughs> เอิ่ม อยากให้ทุกคนดู สิ่งนี้ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นหลักของชีวิตในหวานใจ MewGulf นะคะ ทุกคนคิดดูก่อนว่า เรื่องนี้มันมันตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเดือน มิถุนาเริ่มจาก วันนั้นเป็นวันที่พี่มิวจะต้องไป ร้องเพลงไปขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรก ซึ่งไม่ใช่ ไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตเต็มของตัวเองแต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลก็มีการแสดงแหละมีการแสดงทั้งเต้นทั้งร้อง หลายๆอย่าง ซึ่งพวกเราตื่นเต้นกันมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพี่มิว ทุกคนก็ลุ้นว่าพี่มิวจะทำออกมาได้ดีไหม แล้วก็จะมีอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่า อ่ะ ในส่วนเวลาเดียวกันน้องกราฟในวันนั้นก็ไปทำการเก็บโปรเจกต์ของพี่ๆนะคะ ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของพี่มิวด้วยแหละเนาะ ไปตามเก็บมาจากที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่ ทีเนี้ย สิ่งที่กราฟทำนอกจากไปเก็บโปรเจกต์ก็คือไปหิ้วน้องกระต่ายมาด้วย ซึ่ง ตอนแรกเราอ่ะก็เข้าใจว่า อ๋อ ไอ้น้องกระต่ายเนี่ยคงแบบมีวางขายตามห้างร้านทั่วไปใช่ไหม แต่พอแฟนๆมาหาข้อมูล research กันแล้วเนี่ย ไอ้กระต่ายตัวเนี้ยมันหายากมากแล้วมันก็หมดไปแล้วด้วยแล้ว แสดงว่ากราฟมีการวางแผนหรือเปล่า วางแผนตั้งแต่แรกแล้วไหม หรือยังไง อันเนี้ยคือขั้นตอนการซื้ออะเราหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้จริงๆว่า อะไรยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากข้อมูลโดยทั่วไปแล้วหนึ่งหายาก สองหมดแล้วหาไม่ได้แล้ว สามมันเป็นตุ๊กตาที่ผลิตในจีนอะทุกคน คือการซื้อหามันยากมากเราเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่คือคนที่แบบบอกว่าตัวเองไม่ได้คิดเยอะแค่เห็นว่าน่ารักแล้วก็ซื้อมาเลยคือคำตอบกับมันบอกว่า เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมาให้พี่มิว มันเหมือนกับ กัฟเดินไปเห็นขนมอันนึงเอ้ยน่ากินดีแล้วก็ซื้อกลับบ้านซึ่งของมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นใช่ไหมทุกคนแสดงว่าอาจจะมีการสั่ง สั่งทำเหรอสั่งทำหรือสั่ง pre-order โดยเฉพาะหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่า ดูจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะขั้นตอนในการหา เออค่อนข้างจะเป็นการใส่ใจ อยู่มากๆเลยนะแล้วสำหรับ ผู้ชายสองคน <laughs> อันนี้คือ พยายามจะตัดความชิปออกแล้วจริงๆนะแต่มัน เนี่ยทุกคนผู้ชายสองคน เป็นคู่พี่น้อง ถ้าสำหรับคู่จิ้นมันไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อตุ๊กตาที่มีที่มาที่ไปที่ค่อนข้างซับซ้อนขนาดนี้มาให้ก็ได้ จริงๆไม่จำเป็นเลยพวกเธอไม่จำเป็นเลยถ้าพวกเธอไม่ได้แบบ คิดอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พวกเธอไม่จำเป็นต้องซื้อกระต่ายคู่เจ้าชายเจ้าหญิงมาเลยใดๆหรือไม่ก็ ถ้าปกติ normal อาจจะเป็นตุ๊กตาคู่ธรรมดาที่หาได้ทั่วไปแต่นี่คือมันพิเศษลงลึกเข้าไปอีก ถ้าเทียบกับความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้อง เราไม่ได้แบบ มีความรู้สึกอยากดันด้นขนาดนั้น <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่อันนี้คือเปรียบเทียบกับ ความรู้สึกตัวเองเราไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะดันด้นหาสิ่งของที่มันหายากขนาดนั้นมาให้เพื่อน หรือพี่ที่เราเคารพ ขนาดนั้น แล้วก็มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นของมีของที่มันเป็นคู่กันอะมันไม่จำเป็นเลย นะ แต่ MewGulf ทำสิ่งนั้น ทำสิ่งที่คนเป็นแฟนกันเขาทำกัน ใช่ไหมเธอ ใช่ไหม แล้วทุกคนดูว่าการที่จะหามาได้มันยากมากยากเย็นขนาดไหนแล้วการที่จะแบบจะบอกว่า ก็แค่คู่จิ้นธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่ง ก็แค่กระแสหรือเปล่า ถ้าแค่กระแสเขาคงไม่ทำถึงขนาดนี้ ใช่ไหมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของเราแล้วเราก็เชื่อมั่นสิ่งนี้มาโดยตลอดว่าเฮ้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเป็นความสัมพันธ์ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดที่ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว จริงๆก็เลยอยากจะ เอ่อบอกทุกคนว่าถ้าเกิดวันใดหวั่นไหว <laughs> หรือว่าเกิดการสั่นคลอนในหัวใจให้ลองกลับมานึกถึงน้องกระต่ายคู่เจ้าชายเจ้าหญิงดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้ถ้าเขาไม่รักกันจริงๆไม่รักกันมากๆอ่ะเขาจะทำให้กันถึงขนาดนี้เชียวหรือ เขาจะดั้นด้นไปหาตุ๊กตาคู่อะไรกันอย่างนี้มาทำไม ใช่ไหม เออ ทุกคนก็ลองคิดดูนะคะว่าเหตุผลที่เรามาเป็นตัวยึด <laughs> เหนี่ยวจิตใจเนี่ย หรือว่ามันมีเหตุผลที่เชื่อมโยงกันจริงอย่างที่เราว่าหรือเปล่า ยังไงก็ทุกคนลองกลับไปคิดลองกลับไปย้อนดูทบทวนดูนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น สิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อใจในตัว MewGulf ได้มากขึ้น แล้วก็หวังว่าจะอยู่เป็นผู้รอดชีวิตด้วยกันนะคะ <laughs> ช่วงนี้พูดคำนี้บ่อยมาก เพราะว่ามีหลายคนที่เอะอะเอะอะนั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกไป เพราะว่าที่เราทำคลิปนี้คือเราอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัว MewGulf จริงๆ คือเราไม่สามารถเขียนออกมาได้ เราไม่สามารถแบบ เออ เอาจริงๆอะ <laughs> เราเป็นคนที่แบบ อธิบายไม่ถูกจนต้องแบบ ต้องผ่านการพูดออกมาอย่างเงี้ย ก็คือต้องผ่านการอธิบาย เขียนเป็นตัวหนังสือไม่ได้ คืองง จะงงจะประมาณหนึ่งเล่มได้ถ้าเขียนออกมานะ ก็นะ ประมาณนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นเชื่อใจในตัว MewGulf มากๆนะคะ แค่ มองแค่ MewGulf อะ อย่าไปสนแบบ อะไรที่มันแบบรบกวนจิตใจเราอะไรอย่างงี้ก็จริงๆมันก็ห้ามไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึก ถ้าเราได้รับรู้มาได้ยินมาแล้วก็ ก็ยังเป็นคนอยู่ยังมีความรู้สึกอยู่ โอเค เราเข้าใจว่าการที่เรารู้สึก โกรธรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่พอใจมันเป็นอารมณ์ปกติของคนทั่วไปเนาะ โอเค มันสามารถไม่พอใจได้โกรธได้แค้นได้ <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราเองว่าเราอยู่ตรงนี้เข้ามาตรงนี้เพราะใครเพื่อใครนะจ๊ะ แล้วก็ อยากจะให้โฟกัสที่เขาก็นั่นคือ MewGulf นั่นแหละ พยายามดึงตัวเองกลับมาในจุดที่เราจะ สามารถเป็นความภาคภูมิใจให้กับ MewGulf ได้ เป็นแฟนคลับที่น่ารักอย่างที่น้องกลัฟแล้วก็มิวคอยชื่นชมคอยอวดสรรพคุณแฟนคลับมาโดยตลอดนะว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆของพวกเขานะคะอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ขอบคุณที่ยังคอยรักแล้วก็คอย support MewGulf มาอยู่เสมอๆนะคะ ยังไงก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันไปนานๆนะคะ แล้วก็รอดูไลฟ์คู่ในอนาคตกันด้วยนะจ๊ะ เอ้ย รอแล้วรอแล้วแคนดี้เมื่อไหร่จะมาแคนดี้แคนดี้รอแล้วนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้า แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รัก MewGulf มากๆนะ รักมากๆมากๆ